เชฟไอ้มังจูดยินดีต้อนรับสู่ครัวสู้ชีวิต พี่ๆอยากให้มังจูดกับพ่อทำเมนูอะไรเนี่ยก็เม้นบอกกันหน่อยค่ะและนี่คือห้องครัวมินิมอลของไอ้มังจูดเป็นห้องครัวที่เราออกแบบกันเองทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนี้เลยทุกคน คือก่อนจะมีครัวสวยๆแบบนี้คือมีอุปสรรคเยอะมาก ไม่ว่าจะก่อกำแพงทำฝ้าหรืออุดรอยรั่วหลังคาคือปัญหาร้อยแปดพันอย่างสุดๆ และครัวของเราเนี่ยเป็นแบบ built-in ไม่ได้ก่อปูนขึ้นมานะทุกคน อันนี้เราทำกับร้าน Kitchen Design by CT และด้วยความที่ห้องครัวเราเนี่ยพื้นที่ค่อนข้างจำกัดเราเลยทำครัวแบบตัวไอเพราะต้องเหลือพื้นที่วางตู้เย็นด้วย และนี่คือวันที่ช่างมาประกอบครัวให้ค่ะ พี่ๆทำงานกันไวมาก เก็บงานเนียบมาก คือใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงก็เสร็จแล้วว่าเห็นครัวสวยๆแบบนี้ใช้งานได้จริงนะ ไม่ว่าจะล้างจานหรือทำกับข้าวคือทำได้หมดเลย และที่ขาดไม่ได้อีกอย่างเนี่ยก็คือพื้น เอส พี ซี จาก Gen Lab โฟร์เลยค่ะ พอติดตั้งพื้นแล้วเนี่ยมันทำให้ครัวสวยขึ้นมาก จากที่สวยอยู่แล้วก็สวยขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะและในส่วนบ้านใครที่อยากมีครัวมินิมอลสวยๆแบบมังจูดเนี่ยเราแนะนำครัวจาก Kitchen Design by CT เลยค่ะอยากจะบอกว่าตอนนี้เชฟมังจูดพร้อมทำอาหารแล้วค่ะ
ค่ะ
ใครอยากให้ลองทำเมนูอะไรเนี่ยก็เมนบอกกันได้เลย